ไปเอาขา
ฮะ
ไปเอาขา
เอา
เอาตังค์ไปที่เปิ้ลไปเอาพันห้าบาทเลยเว้ย
ไปเอาคาเนี่ยหยาเอามายังไม่เอาไปขายเอาไปขายเอาไปขายแบงกันเนี่ย
กับมันยังไม่ได้ขายเดี้ย มันต้องหมอไผ่มันก็จะเอาตังค์เล็กๆได้
อู้ ได้ได้ได้อันนั้นสุดคนละอย่างกันลุงมึงเอาไปคาประกาศขายขาก่อนเลยไป
เนาะ
สตังกูก็เฮอมึงเอาไปไว้ไหนหมดแล้วกูบอกให้มึงไปตากไปทำเลี้ยงมึงจะได้เงินเดือนสามพันมึงยังไปเอากูถามคำเถอะ
ไปยังก็ไม่ใช่ยังหรอ
มันยังจะมีอะยามมีอะมันมีกูยางให้รู้เอกสาร
ทำแล้วขายแล้ว เอาพี่เดียวรอพี่ก็เรื่องเลยประกาศเกินนะ
อ้าวมันเดือดร้อนกูจะเอาประกาศมึงถ้ามึงไปมึงจะได้เงินเดือนเดือนละสามพันมึงไปกะ
ขอประกาศไม่ได้
ก็ไปจุกอย่างมามือดำที่กันลุงเดช
หืม
ไปจุกอย่างมามือดำที่กัน
เจ้าปูจะใครอ่ะปู พุทธผมกล้วยหรอ
มึงฟังกูว่านี่กูว่านี่
ฟัง แต่ว่าจะก็ว่ามาแล้ว
ฟังแล้วมึงย่ำไปเอาถ้ามึงไปกูจะจ่ายสตางค์กาน้ำมันรถรถก็มีหึมบอลขาไปไปจ่าไปตากไหนไปทำให้มันแล้วเนี่ยมึงได้เงินเดือนละสามพันมึงเอาแล้วมึงมาขอกูนี่นะ
ก็วันนั่นก็ทำที่อำเภอนี่แล้วเอ้าโอ้
ทำที่ไหนมึงไปทำแน่
เป็นมาอำเภอนี่วันนั้นน่ะ
ปีมาฝูปีมาจุกูมึงหูหมดอ่ะ
นะไปจู้อย่างนี้โทรไปถามเขา เป็นมาอำเภอวันนั้นเนี่ย
แล้วมึงไปเอาเอกสารยังไงเอกสารอยู่ตีแก้วกูหันมึงไปเอาสักใบฮะ
ข้อมูลมันยังมีเลยมันต้องข้อมูลเลยอ่ะ หืม
ไฟคาก็คือเปิดเอาคาไปขายจะด
เบิกเบิกวันนี้เบิกเบิกเงินเบิกเงินวันเนี้ย
ิ
ได้ร้อยเบิกเลยวันเนี้ย ได้ไม่ตังค์แล้ว
เบิกเจ็ดร้อยก็คือเจ็ดร้อยคือคือการเงินรายอาทิตย์อะนะ
เออพอวันนี้นะวันนี้นะนะโอนโอนกัน
อุ่นเกือม
โอนโอนกันวันเนี้ย
โอนแล้วนี่จัดดิ้มเพื่อแล้วนะ
ไปใจนี่ เออวันจันทร์จะไปเอาหยาเบิกมาแล้วโอ้เนาะ
สตางค์ในใจโอยแต่โอยว่ากูเนี่ยไม่ได้ใจสักบาทนะสตางค์แต่ละเดือนกูทำงานเนี่ยมึงหันใจกูกันนี่
ตังค์ซื้อมันเลย เอาตังค์มาซื้อน้ำมันด้วยเนาะ
น้ำมันไอ้หยามบอลกับมาเฮือนรู้น้ำมัน
มันมันจะก็อย่ามาเอาน้ำมันมาเจ็บ
ก็มาก็มาแกมแกกำนี่นี่จำถังน้อยนี่ บอก ก็ดึงหมดเนาะเราน่ะยังมันได้สักเออยังหมด
น้ำมันรถกว่าก็คือกูน้ำมันรถสูขี่ก็จะคือกูเติมกูกับมีบา
กูก็มาหมู
ทแต่ว่า
ตลอดเต็มพอเนี่ย
มึงจะไปเดือดร้อนอะไรเงี้ยบอลเป็นคนตัดหญ้าเนี่ยน้ำมันรถหรอก็เติมคนเดียวฝ่องเนี่ย จะคือไปเติมตื้อตัว
ว่าไปเลยเพิ่มเติมมันลดเลย
แล้วมึงจะไปเดือดร้อนเนี่ยมึงจะไปมึงต้องไปเดือดร้อนก็เขียงตัดหญ้าเนี่ยมึงต้องตัดหญ้าเนี่ย
ดูน้ำมันลดมาใส่เครื่องซ้ำ
อีแก้วมันไปขนซื้อน้ำมันรถเนี่ย
แล้วแล่มตันไม่ช่วยกันไม่ได้ไปแล่มแล้วมันพอนี่สามวันเขียวเบือสามวันเขียวเบือนี่เลย
มึงแหละอยู่เฉยๆแข่งขามึงแหละ มึงไปรักษาหอมึงหรือยัง
รักษาหายนอนได้ขึ้นหนุ่งขึ้นหนุ่งนี่
ก็ได้กาอยู่เฉยๆเดี๋ยวบอลมันจะตัดเอาวันละน้อยละน้อยจะไปตัด ก้อยตัดไปเนี่ย
ไม่ถามมันสี่วันแต่เรามันทำนี่
สตางค์ค่ะมันขี้ไฟได้บ่าคาทำโมสั่งโขยเตอะ กูหามีค่าหน่อยเดียว
ไม่ขอแล้วของก็ได้เดี๋ยวอ่ะ
อืม
ตอนนี้สองร้อยบาท วันเนี้ยแต่มันจะออกอ่ะโอ้ ปวดหัว
ปวดหัวหยากูเนี่ยน่าจะปวดหัว ไม่ใช่มึงปวดหัว
มึงปวดหัว
มึงมีภาระหยากูนี่มีภาระสปาสเปดมึงหันว่าขี้โคลนน่ะอยู่บ้านนั่น สูยากก็ได้ยากก็ได้กูเนี่ยต้องไปยากตลอดยากการเนี่ย ถ้ายากกับคนในบ้านก็จะมีกิน มึงอย่าไปปวดหัวหยากูถามมันเถอะ กูบอกว่าเวลาเนี่ยเนี่ยอย่างให้บอลถ่ายคลิปฟ่องจ่วยกันทำมาหากินฟ่อง
ตัวนี้มัน ปักเบ็ดมาไปว่าได้มันคือไง ปวดตีน
จะไปอย่างกูจะเขมึงไปกูอู้ถึงเวลาใจสตังค์แน่จึงมันเบาๆฝ่องลุงเฮ้ย
เออโอนโอนลงมาเนี่ยเจ๊ลอยเนี่ยโอนมา
เงินรายอาทิตย์เนี่ยนะ รายอาทิตย์ก็ได้เดี๋ยวบ้านคนจนอย่างเงินนั้นน่ะก็จะออกครับนะหมื่นหนึ่งใช่กะ
เออปลูก ไอ้ปลูกปลูกปลูกไว้ใคร ปลูกได้อะ
ไหน
ที่ของต่างเข้ามาเนี่ยเลาะข้างของหลวงอ่ะปลูกได้เสาไฟอ่ะ
ได้ก็นั่นไงกูเลย
มันจะตีเฮาโล
โอ้มึงไปถามมึงมาถามกูจะหยามมึงไปถามผู้ใหญ่มันเออมาถามอย่างกูวะจะตีเฮาไปปลูกของเพื่อนจะหยา
กูไปเฮาไปเลย เออปลูกได้กะตีมันตีเฮาเหรอ
ฮะ
ปลูกตีเฮาฮะปลูกตีเฮาแดนแดนเสาไฟได้กะเป็นอย่าง
แต่ยามัน ยาหยาที่ว่ามันเป็นถุงที่ไม่สองถุงยาเนี่ยวะ เอายา ถุงนี่
ยาหยาขี้อันนี้ขี้
ฮะ ถุงไม่เนี่ยยาหยามันยาเป็นยานี่ละยาใส่หลุมจะฆ่าเสียไป
ยา อืมพอ ยาหยาบอลมึงยังพอเหรอลุง
มัวอนมหันได้ยาสองถุงแดงได้ปะ
สองถุงวัน
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอพูด
ถุงไหนถุงน้อยถุงใหญ่
ดีรถมันยาเป็นยาไอ้นั่นไงว่ายาถ้ายาได้จะไว้หลุม
เดี๋ยวพอพูด เออไปยังอันนี้ปลูกเลยก็กล้วยปีรวยมัน
ก็กล้วยมึงจะไปโรยไปหยาลุงมันปลูกมึงก็เป็นนะ
ปลูกเลยก็ต้องเป็นอ่ะ
อืม
มึงจะปลูกก็กล้วยมึงปลูกระหว่างเก้าเป้าปลูกได้เลย
กล้วย มันน่าให้แตกนอนนะกะ
อืม เอาปลูกแล้วข้างแดนนู้นน่ะข้างแดนของ
ฮะ
เนี่ยแตกนอนเนี่ย
ต่างอ่ะข้างแดนของต่างอ่ะ
มันน่านอนมันน่าเต็มกระดอก
มันจะปีนหนทางลุงมันเหมือม
อืม
มันเหมือม
ผมหกไปเข้าพอต้มไปแล้วไปเลยฮะ
กูว่ามันงามถ้ามึงจะปลูกมึงปลูกล่อมึงปลูก
โอ้ยบอกปีแล้วไปเข้าอ่ะ
มึงยังฝังกูถ้ามึงปลูกมึงจะปลูกล่อปลูกล่ออันนี้นะปลูกล่อคันแดนตีสวนปลามันแน่นอนอันมันดีป่ะหรือว่าฝังเก่ายูคา
เออมันก็อยู่นี่
อืมน่าก็ปลูกได้
เออ อันกระปูฟังคันแดนเทก็ได้คันแดนคันแดนตั้งอันนี้ในน้องคันแดนตั้งตีเก้ามั่นในหันมา
น้ำแก้วขวางเหลือว่า เออ
บุกนั่นก็ได้ลูก
เดี๋ยวที่กรุงปุ่นตรงไหนเด่นมัน
ก็เลยเนี่ยคน
เฮ้ยบอลบอกอย่าปลูกตั้งแดปลูกฝั่งแดบอลมึงว่าฝั่งแดยามเดี๋ยวมันจะปิดทิวทัศน์
ขายห้อง เขายัง ฝนตกเองมันหยุด ไอ้ปลูกขอบซ้ายได้หวะ
เออพี่ปูนะผมตั้งรถนะ
เออปลูกลุ่มแพร่
มันจะแน่น
โอ้ยใครไม่เลย
มันน่ะมันแตกหนอมามันนี่มันหยาบเขาไป ปูปูอะไรได้
ถ้าเดี๋ยวนี้จะอยู่กันเข้าก็ตกนะ
เออในในดินลงมันต้องอย่าแปลงเดี๋ยวดินลงแล้วอย่าเอานี่มาอยู่แปลงหนตังมาอยู่ มันทำถึงแน่นหมดอ่ะ
ปลูก
ต้องตั้งแม่โคมากระลาดเสาไฟขึ้นไปพูดละ
โอ้ก็ถึงแปลงหมดแล้วนี่แปลงหนตัง
ตั้งลงมาเนี่ยตั้งตื้อลงมาเลยเนี่ย
มึงแปลงหุ่นตาหุ่นตา พอดีๆก่อนบะลุงครับรถเขียงลุงตกตาเนี่ย
หืม อยู่ตั้งแฝงจะพาแฝงโอ้โหอย่างนั้นนี่
ฮะ
แปลงแปลงอะไรกูน่ะ
ตั้งแฝงตัว
แปลงอะไรกู
ปลูกตั้งแต่
ใครที่แม่ปลูกน้ำแก้วอ่ะ
แฝง
อ๋อแม่ขวางหมดน้ำแก้วเปิ้นไหน
ปลูกขวางอันนี้บัวตัดเนี่ย
ตัดในกำเดะตัดในกำเดะตัดในกำเดะเปิ้นเนี่ยอุ๊บปื้อห่างเนี่ย
ตัดถั่วขวางมันดีวะ
ก้มถั่วย้ำตัดแต่กามันมองหน่วยแต่กาก้มถั่วน่ะ
ไปไป
มันโอ้ไก่มันถั่ว
ก็ย้ำตัด
หลังบ้านเนี่ย
ตัดตัดได้มั้ย
เหีย
มันโอ้
เดี๋ยวนางเดี๋ยวนางจันแก้วจะนั่นนักกันนักนัก
มันออกหน่วยหรือยังถั่ว
หืม
มันออกหน่วยแล้วกำถั่ว
มันมาดอกเนี่ยน้ำแก้วมันยังได้พอได้กินอยู่
น้ำแก้วน่ะมันบอกย้ำ
บวบก็ได้กินกัน
เริ่มถั่วมันบอกหน่วยแล้วก็ย้ำมานี่
ตัวไม่ไม่ต้องเลย
มันอู้ก็ย้ำตัดเนี่ยเก้าถั่ว ลุง
ปล่อยมาก่อนก็ ทำมาข้ามไปแต่ตัดเลยแหละ พอมาข้าม
สตางค์ได้โอนไปแล้วอ่ะ
ไปหมดละ
เนี่ยก็
ข้อมูลอยู่
เออ เวลาอย่างในห้องบอลไปถ่ายคลิปกูผ่องจ่วยกันทำมาหากินพวกเนี่ยเครียดเตียว
ไทย บอกไม่มาไทยครับบอกให้แม่ไทยได้หรอไม่เชื่อนี่เสีย
เนี่ยกินเนี่ยครบเลยบอลมันอยู่ห้านกับถ่ายคลิปพวกเนี่ย ไปเกี่ยวข้าวมันแดบอลไปเกี่ยวข้าวกันแล้วกลับไปหลากเพียงหลากเฟิงมาเขาใส่กระเมา
ว่าเหลือเข้าวนหลังจะดอก
แต่ เอออันก็ไม่ใหญ่แหละ โอนไปแล้วสตางค์แน่ใจสตางค์เบาๆหน่อยอันนี้ก็รอถึงวันจันทร์หน้าวันนั้นใจวันจันทร์ผูกวันฮือหนาหัว
หน้าเที่ยวว่า คนอื่นก็